ครับผม สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมครูทวี ทวี ขาวผ่องครับ ผู้สมัคร ส.ส. พรรคประชาชนเขต 5 กาฬสินธุ์นะครับ ประกอบไปด้วยอำเภอดอนจาน ร่องคำ กมลาไสย ห้วยผึ้ง และอำเภอนามน ส่วนอำเภอนามนนั้นยกเว้นตำบลยอดแกงครับ มื้อนี้มาเชิญชวนพี่น้อง มาเชิญชวน FC พรรคสีส้มนะครับ พรรคประชาชนไปร่วมเป็นกำลังใจ ไปเบิ่งการลงพื้นที่ของคุณครูทวีนะครับ มื้อนี้ไปลงพื้นที่บ้านโนนเที่ยงนะครับ หมู่ 2 หมู่ 8 หมู่ 15 นะครับ บ้านโนนเที่ยงนะครับ พี่น้อง FC ของพรรคสีส้มติดตามไปนะครับ ไปเบิ่งไทเฮาว่าเฮาไปลงพื้นที่แบบใดนะครับ จั่งใดก็ตาม มื้อนี้เอานโยบายของพรรคไปฝากครับ คุณครูทวี ขาวผ่องได้เบอร์ 9 ครับ เบอร์ 9 ครับ ทวี ขาวผ่องเบอร์ 9 มื้อนี้ไปให้นโยบายเรื่องผู้สูงอายุครับผม ผู้สูงอายุจะมีบำนาญผู้สูงอายุเริ่มตุลา 69 เด้อพี่น้องเด้อ ตุลา 69 รับเงินบำนาญผู้สูงอายุไป 1,000 บาท และปี 72 จะพัฒนาขึ้นเป็น 1,500 บาทนะ เลยมาฝากพี่น้องบ้านโนนเที่ยงครับ อีกส่วนหนึ่งสินำมาฝากก็คือนำมาฝาก อสม. ครับ อสม. มีสองขยักเด้อพี่น้องเด้อ อสม. ส่วนหนึ่งจะมีค่าตอบแทน 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือน แต่ก็ต้องไปพัฒนาคุณภาพของ อสม. ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องต้องการเงินเดือนสูงขึ้น ฝ่าย อสม. ต้องไปพัฒนาเป็นมืออาชีพ เป็นจิตอาสาบริบาลนะครับ ซึ่งบ้านเฮาเอิ้นว่ากิฟต์แคร์นะครับ ตรงนี้จะได้ค่าตอบแทนเดือนละ 15,000 ขึ้นไปนะครับ อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ อธิบายนิดนึงว่า อสม. และกิฟต์แคร์จะไปดูแลอะไรบ้าง ไปเบิ่งว่าพี่น้องนั่นน่ะ เจ็บป่วยติดเตียง ซอยเหลือตัวเองบ่ได้ ผู้พิการนะครับ ก็จะไปดูแล มีผ้าอ้อมให้เดือนละ 1,500 นะครับ ในขณะเดียวกัน ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ซอยเหลือตัวเองบ่ได้ บ่สามารถที่จะอยู่บ้านได้ เพราะมีผู้ดูแล ก็สามารถที่เอาไปฝากศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะถูกตั้งขึ้นโดยรัฐบาลร่วมกับท้องถิ่น อบต. หรือเทศบาลนะครับ เพื่อที่จะมีกิฟต์แคร์ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง หรือจิตอาสาบริบาลเนี่ยครับ หรือถ้าหากว่ามีอุปกรณ์จำเป็นที่ต้องใช้ ก็จะมีศูนย์ธนาคารอุปกรณ์ให้ยืม เป็นว่าวีลแชร์ก็ตาม หรือว่าอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ หรืออะไรที่มันจำเป็นกับพี่น้องผู้พิการนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นการยกฐานะคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ของตามนโยบายของพรรคประชาชน การเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องครับ บ่เพียงแต่ไปเลือกคุณครูทวี ขาวผ่อง เป็นผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับ พี่น้องไปตัดสินใจใช้สิทธิ์ใช้เสียงพี่น้องเพื่อที่จะเลือกรัฐบาลประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่าน สว บ่มีสิทธิ์สิเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ เชิญชวนพี่น้องไปเลือกพรรคผู้แทนพรรคสีส้มและพรรคสีส้มไปบริหารประเทศครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับผม